นี่คือครั้งแรกของบาร์บีคิวพลาซ่ากินไม่ต้องยั้ง สั่งไม่ต้องเกรงใจ กับชุด refill 299 บาทต่อท่าน เพื่อให้สมความยิ่งใหญ่ เราจึงขอนำเสนอเทคนิคกินอย่างไรให้ได้เยอะๆ
กินอย่างเต๋อ อ้าว ยังไงเนี่ย อ้าว
พอดีทางทีมงานแจ้งมาว่าเต๋อติดธุระมาไม่ได้เลยต้องเป็นเด๋อมาทำหน้าที่แทนในรายการขออีกที
เด๋อก็เด๋อ
กินอย่างไรให้ได้เยอะๆ กินอย่างเด๋อ
และไฟเด๋อด้วย
มุกไฟ ยังเล่นอยู่อีกเหรอพี่ เป็นมุกไฟ
ไฟเขาอัปเกรดแล้วนะพี่
หลายคนเชื่อว่าการจะกินชุด refill นั้นต้องกินแต่เนื้อ อย่ากินผัก เพราะเนื้อแพงกว่าผัก ก็แง่ใครก็รู้ปะ โอ้โห จัดเต็มเลยนะ นั่นไง ว่าละ เอาไฟร้องละ ไฟ
ก็ยางอีกเอาเข้าไป
เชิญเจ้าหน้าที่เลยครับ
เพราะวิธีของอาจารย์เด๋อมันผิด
สมหน้า
จริงๆแล้วการกินผักก่อนมื้อใหญ่จะช่วยให้กระเพาะย่อยง่ายขึ้น น้ำตาลในเลือดจะต่ำลง ความรู้สึกอิ่มมาช้าลง กินได้เยอะขึ้น ถึงไฝจะร้องก็อย่าหยุดกิน รีบมาเพราะบาร์บีคิวพลาซ่าชุด refill 26 ปี มีครั้งเดียวเท่านั้น เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ถึง 31 สิงหาคมนี้